เอาพี่น้อง ขออนุญาตใหม่ครับเมื่อกี้ผ่านงานแต่งเครื่องเสียงดังไปหน่อยครับผมนะ ผมเอาลงไม่ได้นะครับผมพี่น้องเพราะว่ามีเสียงเพลงนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับคุณ YouTube นะ ห้ามเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็ นี่ก็น่าจะใกล้จะลงเขาโนนดินแดงแล้วนะผมนะตอนนี้ก็เจอบรรยากาศฝนตกด้วยนะพี่น้องนะ นี่ครับนะ ฝนตกแล้วผมนะ โอ้ ฝนตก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 ครับผมนะ ครับบรรยากาศข้างทางครับผมพี่น้องนะ วันนี้ก็โทรศัพท์มาสองเครื่องนะผมนะแยกกันนะผมนะ ถ่ายสองเครื่องเลยนะครับนะ อันนี้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่าย YouTube อย่างเดียวนะครับพี่น้องนะ ถ่ายอย่างอื่นด้วยรวมไปด้วยเต็มหมดเลยพี่น้องนะความจำเต็มหมดเลยนะ เลยไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศสวยๆงามๆบางทีผมอยากถ่ายนะแต่ว่า บรรยากาศที่สวยๆงามๆมันก็ลงไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์ไม่สามารถที่จะรองรับได้นะ ว่าเป็นโทรศัพท์ Android นะครับผม ถ้าราคาดีๆหน่อยมันก็ สามารถ ลงภาพ สวยๆงามได้นะ ตอนนี้ก็ฝนตกครับพี่น้องที่ใช้เส้นทางนี้นะครับนะ ก็ขับด้วยความระมัดระวังด้วยนะผมนะตอนนี้ฝนกำลังเริ่มตกเลยนะผมนะทางลงเขาโนนดินแดงนะครับ ทางลงเขาโนนดินแดงนะครับนะ นะพี่น้องเห็นไหมครับบรรยากาศข้างข้างข้างทางนะฝนตก นะ นะ ด้านหน้าฝนตกเลยครับนะ ฝนตกเลย ทางลงเขาโนนดินแดงนะพี่น้องนะ ดูบรรยากาศไปเลยครับผมนะ ช่วงนี้ก็ โอ้ ฝนตกแรงมากเลยครับผมนะ เนี่ย โอ้เริ่มตกเลยครับผมนะ เนี่ยพี่น้อง ทางโอ้ ตกแรงมากเลย นะ ทางจะลงเขาโนนดินแดงนะครับพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็จะลงเขาโนนดินแดงแล้วนะ นี่ นะครับ โทรศัพท์ผมถ่ายสองเครื่องเลยนะครับพี่น้องนะ นะวันนี้เอามาสองเครื่องเลยนะครับนะ แยกแยกกันเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะรวมกันได้นะครับผมนะ ถ้าถ้าถ้าทำด้วยกันปุ๊บ โทรศัพท์ผมจะไม่สามารถที่จะลงได้อะไรได้สักอย่างเลยเพราะว่าความจำเต็มหมดเลยนะครับ นะ เอานะครับผมมาน้องนะ ลงเขาโนนดินแดงนะครับพี่น้องนะ ลงเขาโนนดินแดงแล้วนะครับพี่น้องนะ โอ้ดูพี่น้องดูภูเขาภูเขาภูเขามีแต่เมฆมีแต่หมอกนะครับนะฝนตกโอ้ลูกพี่ใจเย็นเด้อ รถพ่วงด้วยนะพี่น้อง นะ เนี่ยเนี่ยพี่น้องดูทางเนี่ย นะเนี่ยครับทางมันจะมาเสียช่วงนี้เนาะ เนี่ย อาจจะเสียช่วงนี้แหละ นะ นะพี่น้อง ลงเขาโนนดินแดงแล้วก็ จะไป ต่อกันที่พักรถก่อนนะครับ ทางลงเขาช่องตะโกนะครับนะพี่น้อง พี่น้องนะ ที่ใช้เส้นทางนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะพี่น้องนะ ที่ พี่น้องที่เดินผ่านเส้นทางนี้ก็ตอนนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับนะ บางท่านบางคนก็ไม่ได้เห็นหรอกครับนะถ้าบางท่านบางคน ได้ติดตามรับชมช่องชาติชายพาลุยก็จะเห็นนะครับว่า เส้นทางนี้ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับนะ พี่น้องที่จะเลือกเดินเส้นทางนี้ก็ขับมาด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับนะ ฝนตกก็ถนนกลัวจะถนนถนนลื่นนะครับพี่น้องนะ ตกตกค่อนค่อนข้างแรงด้วยนะพี่น้องนะ นะ ปัดน้ำฝนแล้วก็เปิดระบบ สองจังหวะแล้วตอนนี้นะ จังหวะเดียวไม่อยู่แล้วครับผมนะ ตอนนี้ก็เริ่มปัดเร็วแล้ว นะ ครับผม ตกตลอดทางเลยนะครับพี่น้องนะ ชมบรรยากาศยาวๆไปเลยนะผมนะ เอายาวไปเลยนะผมพี่น้องนะประมาณสี่ห้านาทีครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะ เพราะว่าน่าจะ รีวิว ประมาณห้านาทีนะครับห้านาทีหกนาทีนะเดี๋ยวให้ถึงโค้งนี้ก่อนนะพี่น้อง ก็จะตัดคลิป นะแล้วก็ อี พี หนึ่ง อี พี สองเจออันนี้ อี พี สองนะครับผมนะ อี พี สามก็จะเจอกันใหม่นะครับทางลงเขาช่องตะโกนะครับนะ นะ อี พี หนึ่งก็ถ่ายมาจากทางรองนะครับพี่น้องนะตอนนี้ก็เริ่มฝนเริ่มด้านนู้นด้านทางหลังมาตกแรงแล้วครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มเบาละ เบาแล้วครับผมนะ เริ่มเบาละ